เอาว่าไปทำหนัง
เอาสู้มันแผ่นละ3 บาทต่อหรือว่า 2 3 4 5 6
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวแล้วขอใช้เวลานะครับ
เบอร์7ครับเบอร์7ทำเป็นเบอร์7ลอยออกมาเลย
ไปสมัครแล้วนะครับได้เบอร์7ครับผม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ร้านดอกไม้ต่างๆ
เบอร์7ครับพรรคประชาชน
สวัสดีครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับเบอร์7นะครับ
มาสวัสดี พี่น้องครับ
ขออีกหนึ่งครั้งครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตาเบอร์7นะครับฉัตรเบอร์7
ต้องเข้าตรงไหนเนาะ
วันพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วครับ
ต้องการการจัดการการทุจริตสวัสดีครับต้องการสวัสดิการทั่วหน้าพรรคประชาชน
ฉันเลือกฉันเข้าสภาพรรคประชาชนก็อาสาพัฒนา
อยากเดินอีกสัก10 เดือนเลยค่ะ
ยา
เราทำเต็มที่นะครับที่เหลือก็ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
นี่ยังไงล่ะ
ตื่นเต้นค่ะอยากตื่นมาแล้วเจริญเลย
เจริญเร็วโอ้โห
มิตรภาพซอย 4ยังไม่เริ่มนะครับ ขอขยับพื้นที่ตรวจสอบล้นเข้าไปใกล้มองไม่เห็นบัตร
การเลือกตั้งเป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ไปใช้สิทธิ์ไปเลือกตั้งกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคใด ไม่ว่าท่านจะเลือกผู้สมัครคนไหนก็ตามครับ ขอบพระคุณที่ท่านมาเลือกตั้ง ขอบพระคุณที่ท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง พวกผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับ เราจะตั้งใจทำงานต่อไปนะครับ และสัญญากับพี่น้องชาวโคราชครับ เราจะทุ่มเทแรงกายแรงใจใช้ความรู้ความสามารถทำประโยชน์ให้กับโคราชทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ชัดเบอร์7เขต1โคราช